วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวมลิตา หลีหยัน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมบุคลากร นำนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ กศน.ชาเลนจ์ ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ กศน.ชาเลนจ์ ของ กศน.อำเภอย่านตาขาว ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆ ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปาน ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมาเพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันชวนกลิ่นระคนหอมชา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ
ระหว่างวันที่ สองถึงสิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลนาชุมเห็ด จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบ หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากคลุ้ม
ช่วงโควิด สิบเก้า ก็ทำให้หลายคนอาจจะตกงานหรือว่ารายได้ลดลงนะคะดังนั้นค่ะ
ค่ะ
ครูกศน.ตำบลนาชุมเห็ดจังหวัดตรัง เขาได้รื้อฟื้นภูมิปัญญาจากสารสร้างอาชีพหลังจากที่กลุ่มแม่บ้านในพื้นที่ต้องตกงาน เพราะว่าไม่สามารถออกไปทำงานต่างพื้นที่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ที่กศน.ตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะนางสาวจารุณีเสนฤทธิ์ครูกศน.ตำบลนะคะก็และก็สมาชิกซึ่งเป็นกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ คนกำลังนั่งสานฝาชีตะกร้ารูปแบบต่างๆนะคะซึ่งทุกคนต่างก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยโดยแต่ละคนที่มานั่งจักสานภาชนะก็มาจากต้นคลุ้มค่ะต่างมีพื้นฐานการจัดสารงานมาบ้างแล้วจึงง่ายต่อการต่อยอดสร้างชิ้นงานค่ะ
โดยหนึ่งในสมาชิกก็บอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อตนเองเป็นอย่างมากค่ะทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานนอกพื้นที่จังหวัด แล้วก็ขาดรายได้ค่ะ จึงรวมกลุ่มกันแล้วก็มาหาครูกศน.เพื่อหาแนวทางสร้างอาชีพใหม่ ด้วยการนำความรู้และภูมิปัญญางานจักสานที่ทุกคนมีพื้นฐานดั้งเดิมอยู่แล้ว มาสร้างเป็นชิ้นงานของตัวเอง แล้วก็ส่งขายในราคาตั้งแต่ หกร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดและความยากง่าย ซึ่งบางชิ้นต้องบอกว่าใช้เวลาหนึ่ง สองถึงสามวันเลยกว่าจะเสร็จ ส่วนลูกค้าก็มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ เพราะว่าทางกศน.เขามีการโพสต์ขายผ่านสื่อออนไลน์ ในชื่อ Facebook ของกศน.ตำบลนาชุมเห็ด หรือว่าจะสั่งซื้อที่ครูจารุณีเสนฤทธิ์ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ เก้า สี่ แปด ห้า แปด ก็ได้ค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของการนำเสนอแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากผิดพลาดประการใด ทางกศน.อำเภอย่านตาขาว ขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ